สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้าห่าน ผู้ก่อผู้แห่งสิหลายให้ยังบ่ได้ย่างไปเบิ่ง
เออเดี๋ยวเอาตัวนั้นก่อน
บ่แม่นหน่อบักใหญ่บักใหญ่บ่บ่มีคนมาหา
งานอยู่
ลงมาแล้วเห็นสองหน่อเนี่ยว่าอ๋อโทรให้อากาศลงมาหาหน่อไม้ก่อนนะว่ะ ขุดหน่อกล้วยให้เขาแล้วแล้วกันว่ามาเลาะเบิ่งเห็ดปวก
ก็ให้เราบอกว่ามันขุดหน่อกล้วยมันไปไสสันดอก
เออ ขุดแล้วเรามาหาเบิ่งเห็ดปวกมันยามมันออก
มีอยู่บ่ได้อยู่บ่
บ่มีก็มันเคยออกอยู่เลาะนี่แล้วถ้ามันออกก็ได้เออ
บ่ ป้าปอมเว้าอยู่ มันเคยออกเลาะนี้แล้วมันเว้าอยู่
เออเห็ดปวกสับลาบอยู่ปีที่แล้วมันออกฮะ
มันมันบ่ทันได้ออกหั่นนะปีนี้
เออปีนี้ฝนมันบ่ดีบ้านเฮา
แต่ว่าหาสาวเชิมหัน เอาลายแล้วได้สาวเชิม
อ๋อ เออทางผู้ฝนเขาดีเนาะ หั่นหั่น
โอ้นี่
อืม เออฮะมันมีแต่บินแล้วมันบ่มีดอกแบบอันนะฮะ
นั่นละเอาบินนี่ละ
เออ ผู้กอพี่หันอ้อมกอเลยสี่ห้าหน่อเลยยาวกลางกอ หึ ว่าสิฮักให้ผัดบ่มีรถแก้มือบัดนี้
อืม ก็เอามอเตอร์ไซค์มาเพราะว่า
เออบ่เอาจักรยานมาเออสี่อันห้าอันยังว่าก่อนนี่ฮะ
อ๋ออันนี้สี่อันห้าอันไปแล้ว
เอาคือเอาสูงแท้เอาต่ำๆคอพี่เออ เอามาเผา
เอ้ยพี่ว่าเอามาเผาอ่ะ
อืม อืมพี่ทางพี่อีกอันหนึ่งทางหันสองอันเรียง
อืมถ้าทำสองอัน
เออ
โอ้ย
วางงานในมื้อนี้คุณยายไปอบรม
จักหน่อยเผื่อว่าแกงอีกได้อนี่เนาะ
ห้อยแกงจังถ้วยกระแสบตัวเออ
ฮะนะกันยังวะนั่นน่ะสิเอาอันนั้นแหนงมันหั่นน่ะ
เออทุบเอาฮะ
ทุบเอาหั่น
สิเมื่อสระผม
เออไปมา
ไปร้านสระผมก่อน
โอ้โห เอาหลานเนาะ
<laughs> ให้เขาเกาหัวให้จักหน่อยก่อน
นั่นอีหลีเด้รับดีดีเด้ฮะ
เออ ดนๆยังไปเธอหนึ่ง
อืม อันก็มักคือกันเด้ก็เจ้าเกาหูนี่โอ้ยอยากนอนโลด
อืม
ทางคุณเดมีอยู่บ่
ก็ยังบ่ได้ไปยังว่าหากระยางลงมานี่เออ
โอ้หากนมานี่อืม โอ้ยเอาตอนนี้ก็สิเต็มกระสอบละ
ก็หันแล้วผูทางผูไปเอาทางไตอันป่าอันน่ะบวบใหญ่ผู
เพราะว่ายามใดอีจอยมันสิหาหน่อไม้มาโอ
โอ้ย้รถซาเล้งบ่ดีอันนี้ก็คึดอยู่ได้หันโอ้ยสิเอามือแบบใดยืมรถตามือบ่ยังวะ
ยเด็ อืม
บ่ได้หาแล้วสิเอาหน่อไม้พุ่นแล้วเมื่อให้เพิ่นเฮ็ด
กันนั่นล่ะเราก็ยังว่ายามใดมันสิเอาหน่อไม้
เออ บ่มีรถไปเบิ่งเมื่อวานนี่ก็รถยังบ่แล้ว บ่ซันก็เอานอนใส่รถมื้อทีละเป็นสิบเนาะผู้เฮ็ดเข้าไป พี่พี่ทางพี่ก็ตั้งสงกสงเงกอยู่บ่มีคนหาหน่อไม้พี่ลึกอหลีเบิ่งผู้หึหน่อไม้เป็นตาสะอ่อนคักเบิ่งไก่สะอ้อพี่ก่อพี่ก็ตั้งสงกสงเงกอยู่เอาเลาะนี่ก็บ่แม่นสิพ่อแล้วบ่เออหึก่อนี่ก็สามสี่ปลาผู้มันบินหมดละมันขึ้นกลางก่อหมดละหาพอดีคักยังบ่ยาวปานใดผู้อันอยู่เทิงๆผู้เป็นสีส้มๆผู้มันบินเออต้องหาคอเกาะมาเกาะอะนะหาไม้เกาะมาเกาะอือหือ
อาแลนเข้าไปพี่น้อง
เทิงเกาะมีบ่ผู้ก่อผู้ก็งามนี่นอนหนึ่งแนวนี่ก็งามๆนี่
ไป
นี่เด้นี่
โอ้ใกล้ๆฮะ
เออมันบ่ค่อยมีคนมาหาคำเขายานเนาะมันไตสวน
เออ
คนบ่ค่อยเข้าเพราะว่าคนบ่ค่อยเข้าแล้วเขาบ่เข้าเลยล่ะ
เนี่ยเพราะว่ามันอยู่เป็นเกณฑ์
เออมันเป็นโซนคน
เพราะว่ามันก็มันคิดว่าเพิ่มมันห้อยมันไปเอาสองรอบสามรอบแล้วได้อัน
เอ้ยคลิปเขา
บัดนี้เป็นอะไรบัดนี้แล้วไปทางใด
เอารถตามันหันหรือเอาปล่อยให้มันยาวบ่
ฮะ เออมึงไม่ไปสัก
มึงอันมันบินเห็นบ่นอบักใหญ่บักใหญ่
โอ้ยมันสูง
นี่กอนี่ก็หลายนี่สามผู้กอนี่นี่เด้นี่อืมอันน่ะแท่งแล้วมันสิบ่ลงอูนบ่
มันสิลงอูนั่นน่ะบ่เอา
คนก็คนแถวนี้แล้วสิอึดหยังทางผู้ไทยบ้านดอนมันบ่ได้เป็นตาย้าน
แม่ลงมาเขาเห็นลูกปั่นไฟเขาว่าโอ้ผู้ใดไปตอนนั้น
เออกับทางภูเขาจุดปลูกของคือยายนี่ล่ะมันจนสิบ่มีฮอดป่าหน่อไม้ล่ะ
อืม เจ๊
เออคำเขามานอนนั้นหน้าเขาก็จุดพัฒนาสิปลูก
จังไงกับเบิดละก่อนทำไมเนาะ
มักอึมักบวบเออจังน้อยก็เป็นของไผของมันล่ะหาเขาบ่ได้ล่ะอืมคักแท้ขุดลงไปอีกนึกปั๊บแล้วมาปั๊บโลด
ไม่
จนตกใจหองเอ้าคือหากันนึกเนี่ยเออ
คือหากันเนื้อกลัว ไวดังใจนึกเห็นบอกเขาเว้าถ้ามิวกับบ่แม่นแกงหน่อไม้บ่เมื่อวานนี่
เออ เออ หน่อในแหนงมันเอาแล้วแม่
บ่เอา
ผู้ โอ้ แหนงมัน คะแนงอันที่มันแตกอันนี้คักแท้ได้นี่ฮะ
คักขนาด
เออ ป้าหน่อมันออกจากก่อ
นอนนางดินเขาเอิ้น
อืม อืม โอ้เสียมเข้าเนาะ
ว้ายเฮ็ดใหม่ได้ ต้องตั้งเอาไปเฮ็ดให้เออ
บ่
ว่างหันนี่ซับปันไดก็ตุกตุก
ป้าน้ำขึ้นหลายหลาย น้ำอูนมาเขาเปิดอันนั้นบ่ เขาเปิดฝายบ่ เปิดฝายเปิดฝาย เพียบแป๊บเดียว
อืม จุดเดียวพอ
จุดเดียวก็พอ
อืดท้องอืมก็ตะเมินน่ะเราเอา
คือแกงหลายแท้ซะ
ว้ายแกงเพื่อบ้านเพื่อเมืองมันกินหมูมากินน้ำป้าบีสิก็สิมากินน้ำอยู่อืม
อื ม บ่ พิลึกพิลือหามาแล้วก็แกง
น้อยป้าวันแล้วก็ง้างมา
อืม ป้าแกงใส่หยังมื้อเนี่ย
ว้ายแกงใส่มะบวกมาเนี่ย
บ่อันน่ะผัก
อันพักกันเทิงพักเน่าเทิงพักสะแงง
อืมหอมผักสะแงงหน้า
อืม
ว้าว
เป็นนั่นไดขออำลำเข้มบ่
แซ่บ
หึเข้มบ่
อืม
เข้มบ่
อืม โอเคแซ่บ แจ่วปลาทู
อืม
อืมแซ่บค่ะ
อืม
กินซุมื้อเมื่อวานก็กินบ่แม่นอยู่บ่
ไม่ เมื่อก่อนนั่นเด้เขากิน เมื่อวานนี้เขาบ่ได้กินเมื่อวานนี้
อืม อืมหอมหอมผักสะแงงนา
อืมเขาเนี่ย
อืม